ไอ้เต้าคนใจร้าย
วันนี้ขอเสนอตอนถ่ายรูปวันวาเลนไทน์เนี่ยน้องดาต้า
เป็นแฟนชี
ref ของเราวันนี้ก็คือนี่เลยถือดอกไม้ฟิลฟิลก่อนเวลาถ่ายสองชั่วโมงดาต้าทักมาบอกผมว่า พี่ยูเสื้อหนูขาดมันขาดได้ไงนะ อืม ไหนขอดูหน้าชัดๆสิ อย่าให้รู้นะ ชื่ออะไรจะเอาขนมไปฝาก เสื้อขาดอะไม่เป็นไร แต่ตอนเนี้ยผมสายแล้ว เพราะว่ามัวแต่ไปหาซื้อสติกเกอร์กับโบเนี่ยแหละ
อันนี้คือเล็บของเรา
เฮ้ยสวยมากอ๋อยังยังยัง อ่ะ เราก็ปล่อยให้น้องแต่งตัวติดสติกเกอร์ไปแต่แต่แต่โอเค น่ารักละ
ที่สุดเราก็ได้ดอกไม้กันแล้ว จะไปถ่ายรูปกันครับ
วันนี้เรามาถ่ายแถวปากคลองตลาด ช่วงที่ถ่ายคือช่วงสี่โมงเย็นแสงกำลังดีเลย ดาต้ามองกล้อง ยิ้ม ดาต้า คนเต็มเลย
ห้ามหนูบ้าง
อ่ะ กินน้ำก่อนนะ เห็นใช้พลังงานเยอะเหลือเกิน ไหนๆก็ไหนๆแล้ววาเลนไทน์นี้ขอหนึ่งประโยคได้ปะ
เลิกเป็นเธอคนเหงา เปลี่ยนมาเป็นคนของเราดีกว่า
หลอกฉันตกกระใจแทบบ้า ให้รักเธอให้รักเธอใจ ดวงน้อยดวงนี้เธอเอาไปง่ายง่าย